ชีวิตที่เหลือคือชีวิตที่มีคุณค่าที่สุดเพราะฉะนั้นเลือกค่ะเลือกที่จะปลดล็อกตั้งแต่วันนี้เลือกที่จะให้อภัยตั้งแต่วันนี้คุณติดอะไรนะคะให้ไปคิดบวกให้กับเขาอโหสิกรรมฝึกบ่อยๆแล้วช่วงเวลาที่เหลือของคุณ มันคือเวลาที่มีค่าที่คุณจะต้องดูดแต่สิ่งที่ดีได้แล้วอะค่ะเราทุกคนต้องมีสติ รู้ว่าฉันจะไม่ทำบาปแล้วไม่ทำบาปแล้วคืออะไรไม่ว่าร้ายไม่ทำใครไม่กระทำการอะไรที่ให้คนอื่นเสียใจไม่ทำการสิ่งใดเพื่อประโยชน์ส่วนตนแล้วเอาเปรียบผู้อื่นเมื่อเรารู้ตัวทั่วพร้อมแบบนี้คุณไม่ต้องไปอะไรมากเลยนั่งสมาธิแค่5นาทีฝึกทุกวันวันละ5นาที10นาที5นาที10นาทีไม่ต้องวาดฝันว่าฉันจะนั่งสมาธิ3ชั่วโมงไม่ต้องค่ะ จงรู้ว่าเราเป็นใครแล้วคุณจะไม่ทุกข์เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใครเราจะไม่ติดกรรมกับใครเลย คนกระทำเขารู้ว่าเขากระทำเพราะอะไรเพราะฉะนั้นรู้ที่เจตนาจิตใต้สำนึกมันรู้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นลองดูค่ะลองฝึกค่ะแล้วเชื่อครูนะคะชีวิตคุณน่ะจะดีรุ่งโรจน์นับจากวันนี้เป็นต้นไปวันนี้ครูขอให้ทุกคนวันนี้เป็นวันดีใครที่ยังมีพ่อแม่อยู่ ให้โทรไปขออโหสิกรรมพ่อแม่วันนี้คือวันที่ดีมากๆเป็นวันที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่ที่เป็นมหาเศรษฐีก็ได้ ลองดูนะคะ ปลดล็อกเรื่องพ่อแม่ก่อนแล้วค่อยมาไล่เลียงปลดล็อกคือการให้อภัยคือการไม่ติดกรรมบางคนไม่จำเป็นต้องโทรไปบอกเพื่อนว่าเออฉันอันนี้นี่แต่เราปลดล็อกที่เรานะคะปลดล็อกก็คือไม่ติดกรรม ไม่สาปแช่งไม่อะไรแบบนี้ค่ะสำหรับใครที่ไม่มีพ่อแม่แล้วหรืออะไรแล้วลองดูนะคะจุดธูป9ดอกอันนี้แล้วแต่ความเชื่อเนาะอันนี้ถือว่าเป็นความเชื่อแล้วกัน จุดธูป9ดอกกลางแจ้งหน้าบ้าน ขออโหสิกรรมกับทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่บุพการีเนาะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องในทุกภพชาติบิดามารดาปู่ย่าตายายทวดในทุกภพชาติหรือใครก็ตามแต่ที่ติดบุญติดกรรมติดเวรด้วยกันเนี้ยค่ะไปขออโหสิกรรม นะคะขออโหสิกรรมยกโทษอดโทษให้นะคะแล้วขอให้เขาอโหสิกรรมให้กับเราด้วย เนาะลองดูค่ะทุกอย่างค่ะเป็นความเชื่อแต่คุณไม่รู้หรอกว่าดวงจิตดวงวิญญาณเขาอาจจะอยู่ล้อมรอบคุณหรือความแค้นความโกรธมันฝังในชีวิตของคุณมันจะถูกคลี่คลายโดยที่คุณไม่รู้ตัวเราจงใช้วันนี้เป็นวันมงคลเป็นวันที่ดีเป็นการเบิกฤกษ์ในชีวิตเราเพื่อเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันแม่เพราะอะไรถึงเป็นวันนี้เพราะในที่นี้ทุกคนมีแม่เพราะถ้าไม่มีแม่คุณจะต้องเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่เพราะฉะนั้นคุณเชื่อ ว่าคุณมีแม่คุณจึงมีวันนี้จงใช้วันที่มงคลที่สุดในชีวิตคือวันที่เรามีแม่อะค่ะคือวันที่มงคลที่สุดในชีวิต ไปอโหสิกรรมไปตัดกรรมโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพระหรือใครเลยเพราะอย่างอยู่ที่ใจนะคะเชื่อครูนะลองดูค่ะเดี๋ยวคุณจะไปทำพร้อมคุณนี้แหละนะคะ ถือว่าวันนี้เป็นวันเบิกฤกษ์เป็นวันที่ดีมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภรับเงินรับทองอโหสิกรรมซึ่งกันและกันทุกสรรพสิ่งอย่ามีเวรมีกรรมต่อกันอีกเลย ข้าพเจ้าก็ให้อภัยอโหสิกรรมแก่ท่านทั้งหลายแล้วท่านทั้งหลายโปรดให้อภัยและอโหสิกรรมแต่ข้าพเจ้าแล้วก็พูดชื่อค่ะโอเคไหมลองดูนะคะสำหรับใครที่ไม่มีหน้าบ้านไม่สามารถจุดธูปได้อย่างที่บอกค่ะจิต ตั้งจิตแล้วให้เห็นธูป9ดอกอยู่บนมือจุดให้เรียบร้อยในจิตให้เห็นให้จิตอยู่ที่ธูปว่าคุณจุดธูปแล้วนะมือนี้จงเป็นดอกบัวแล้วมีธูปในจินตนาการได้หมดค่ะเพราะจิตมันอยู่ตรงนี้นะคะแต่ใครที่ไม่สะดวกที่จะใช้ธูปหรือไม่มีที่ปักธูปไม่มีอะไรใช้จิตล้วนๆลองดูค่ะแล้วคุณคอยดูนะชีวิตเราจะ วันนี้ค่ะอโหสิกรรมใครได้อโหสิกรรมโทรหาใครได้โทรอดโทษใครอดโทษได้ก็อดโทษไปเลยอดโทษคือการปล่อยไม่ติดนะคะลองดูค่ะครูอยากส่งสิ่งนี้ให้กับพวกคุณในวันดีๆแบบนี้แล้วขอให้ทุกคนนะคะวันนี้เนื่องในโอกาสวันแม่นะคะครูเป็นแม่ออนไลน์ของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์นะคะในฐานะแม่ทางออนไลน์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับลูกๆเนาะในเรื่องของการทำออนไลน์ไม่มากก็น้อยนะคะแม่คนนี้ก็ขอให้ลูกทุกคนประสบความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆสำเร็จในทุกๆมิติขอให้ลูกทุกคนแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นดังปรารถนาทุกคนนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ